สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัตุกูทุกคนจ้าวันนี้ก็มาพบพ่อ กับซ่องสาวกึ่มใจสว่างอยู่เลยพี่น้องเมื่อนี้สาวกึ่มกับแวะเวียนมาหาสาวพิมพ์จ้าบริมาโดนแล้วคิดฮอดคิดถึงเพิ่นบริมาเฮิงมาโดนมานานพ่อโท เพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะเพียงเนาะ เห็ดเทือนทางหน้าออกมาอีก เกาะทางหน้าเนาะพี่น้องเห็ดเทือนใหม่ทาสีใหม่เนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งไปชมกันว่าของน้ำเพิ่นใส่คักบ่พี่น้องเอ้ย ของน้ำก็เป็นเสากึ่มเขามาเห็ดเนาะ แต่แรกๆเลยตั้งแต่ยังบริแทหูจักเพิ่น แล้วก็ต่อมาก็มีคนมาซอยเหลือเห็ดเฮือนเนาะ สมทบกันเข้ามาเรื่อยๆเนาะสาวพิมพ์นี่ ก็ขอบใจพ่อแม่พี่พี่น้อง เอฟ ซี บตูทุกคนแหละที่อุปถัมภ์ค้ำชูตลอดมาเบิ่งแยงเพิ่นเนาะ มื่อนี้สาวกึ่มก็มีโอกาสได้มามอบเงินให้เพิ่นเนาะ จากทางผู้ใหญ่ใจดีทานพุทธบูชาคนเก่าคนเดิมที่ เบิ่งแยงเพิ่นตั้งแต่เพิ่นคอยเห็ดของน้ำมาตะกี้เนาะ ประมาณหมื่นห้าเพิ่นซอยเห็ดของน้ำมาตะกี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ต่อมาจะได้มีคนเข้ามาซอยเรือเพิ่นหลายๆภาคส่วนพี่น้อง ว่าจะเป็นตั้งเสาหรือเทคานนี่ ทางซ่องเบายาวเบาะหรือจังใดนี่แหละแล้วก็ มีซอยมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สบายดีสร้าง สร้างจุ๊บผู้ใหม่บ่มาเห็ดนี่ เริ่มผู้เดียวก็เห็ดของน้ำ โอ้ ผมมีหลายสุดเนาะเขามาเห็ดให้เพิ่นเนาะ อ๋อ สบายดีแม่พร
โดยสบายดี
ก็บริมาดุล
กลับมาแล้วเด้อขังแม่พอดไว้อีกแล้ว
โฟนโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นครบเบิดบาน
โดยโดย
อืมอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
ครบแล้วอยู่ดีไม่แห้งก็ไปอยู่ดีไปได้นะแม่ผมล่นนะจนหัวร้อนมันนะ
เป็นหยังแม่พร
อยู่ซื่อๆพัดลมล่นโยยโยยโยยลงไปแล้วยังงอเจนะยังล่นอยู่เดี๋ยวนี้ก็จักสิเลยจักเชนทำไม
อืม บ่ได้กินหืดกินยายังบ่จังบ่
บ่ได้กินยา
อ
แม่เราว่าอ้าวเป็นหืยังเนาะวะ
ม
มาโหผมล่นจนหัวร้อนนะนะจนเห็นเป็นหนังโห
เฮาก็เคยเป็นเกี่ยวกับใส่ยาพิษได้ไหมพร
จังว่าแม่ก็คือว่าชะยาคือเก่าอยู่ยาอันเก่านะแม่ชะนะ
อื ม
วัดเมื่อนั้น วีพัดลูมเอาลูมเอาลูมเอาเท่าเดียวนี้ปุ่มปุ่มบนจนนางโหร้อนเลยแม่ก็
อืม บางเทื่อก็เป็นน้ำกินหืดกินยาพิษได้
จังว่าแม่ก็ไม่ได้กินยานะกินเท่ายาที่เจ็บแค่ว่าบ่กินกะ
อื ม
ยา
กินโดนหรอบ่
มันเจ็บแค่ตอนนั้นมันเจ็บดูดูแล้วอัน ไปพิมพ์จักละชื่อมาให้แม่กินจักสิยาดีแก้ปวดหรือยาช่างก็กินแล้วหรือว่าเป็นน้ำยาหรือว่ามันเป็นน้ำมัน
อื ม อืม
ยาชาโหหรือว่าฮอร์โมนเป้นคือเพิ่นว่าก็บ่จัก
อื ม
ล่นเลยนะจนหมดเลยผมแม่
อืมอืม
ยังน้อยเดียวนึงนะ
เธอก็เป็นฮอร์โมนเฮาเนาะ
เนาะเจ้าว่าสิว่าในใดแม่ก็บ่จักน่าสิคิดเลย
โอ้ เพิ่นกระเทิบทางหน้าคือทางให้อีกบ่
โดยกระเทิบทางนาเฮอพอได้อัน
อื ม
ผลบ่พระอามาเพิ่นนะ
อืมนี่กระเทิบออกอีกเนาะ
โดย
โอ้งามได้เฮือนเราผู้
เอออ่ะ
สบายดีเด้อแม่พร
โดยสบายด
สีสันกะโลสีทางในก็งามเนาะสลายเนาะ
ี
แม่นสดใสขึ้นเนาะ
ปอจากที่ทำมาเมื่อน่ะมีพักกระแตะ
พากระจาด
ก็ครึ่งหนึ่งบัดนี้กลายมาเป็นเนรมิตเป็นเฮือนงามให้เลยบาดนี้สลายเอ้ย
โดย โดย โดยงามแล้ว
โอ้สีทางในสีอย่างเนาะงามสี
สีเขียวอ่อน
แม่น
ทะเลเขียว
ไผไผเลือกให้สีนี่
แม่เลือกเอง
โอ้ยพอเลือกเองงามงามมักมัก
เนาะ
สีในเมืองเขาก็มักสีเขียวอ่อน
โดยเขียวเขียวอ่ะ
เขียวอ่อน
เออเขียวอ่อน
บ่แม่นทะเลเขียวอ่อนนี่
อืมเขียวเขียวทะเลเขียวน้ำทะเลนั่น
เขียวอ่อนพี่น้อง
เขียวจืดๆเนาะ
แหละลูก
เขียวอ่อนๆ
แม่เนาะ
โดย
แบบสีในเมือง
เออ
อ้ามาบัดนี้ตู้เย็นก็มีอีกบัดนี้
อืมตู้เย็นก็มีได้สไลด์
โดย
อุปกรณ์ครบ
พอ <coughs> แม่แก้วก็พอสุขสวรรค์เพิ่นซื้อ
โอ้อยู่ทางอเมริกาบ่
โดย
เพิ่นก็โทรมาลิ้นเฮาอยู่มื้อน่ะโทรมาแต่สี่โมงเช้า
โดย
เพิ่นว่าแม่เขาไปซอยสะพิมพ์ต่อเติมเฮือนเฮ็ดเฮือนใหม่เพิ่นว่าโอ้เห็นอยู่ลูกเห็นอยู่ว่ะ
โดย
แต่ลูกก็บ่ค่อยได้เข้าไปเพราะว่าเห็นทางหลายๆช่องก็มาซอยเหลือเพิ่นแล้วเพิ่นก็ บ่ได้ลำบากปานใดก็ปล่อยให้ทางนั้นซอยไปเฮาก็เลยว่าเพิ่นโทรมาลิ้นนำเฮาหั้นนะ
โดย โดย
อืม
อันนี้แห้งขึ้นแล้วเลย
อืม
แต่ผมพะลุ่นจนยังยิบเดียวนี่แหละแม่
อืม
ตั้งแต่ ก็หกมือนี่แหละมันล่นนะ
สะพิมพ์เพิ่นบ่ได้ไปเวียกบ่
ยังบ่ได้ไป
อืม
เพราะว่ายังค่าเฮ็ดตัวนี้ก็ยังบ่แล้ว
อืมอืม
ถ้าเบิ่งสร้างเนาะ
โดยยังไปซื้อนี่ซื้อนั้นให้ช้างแล้วซื้อซีหมกซีมั่งซื้อยังไม้มุงหลังคา
เงินสร้าง
อืม
ยังบ่แล้วเวตัวนี้ยังไปบ่ได้
อืม ค่าแล้วเวียกก็ไปคือเก่า
โดยจะไปแล้วคันแล้วหมดเรียบร้อยแล้วนะ ก็สิไปหาเวเฮ็ดแล้ว <laughs> อาจจะสิเฮ็ดเวอย่างแล้วเนาะ
อืม อืม อืมอืม
ยามผลนี่ก็จะหาเวยะอยู่ได้
แม่นอยู่
อืมคือยามแหลงได้
แม่นอยู่ค้าขายหยังก็อยากเงียบ
แม่ยามผลอยู่ใส่กันยังหาเงินยากเนาะ
แม่น
เงียบเบิดแหละขายหยังก็ขายบ่ดีคนลงให้ลงงานแน่ฝนตกลิ้นคุมื้อแน่
อืม แม่น
มื้อนี้ก็ตกตกทางบ้านของอ้อมก็ตกจนว่าน้ำท่วมพู้นแหละ
เออ
มันตกจนน้ำท่วมทางพู้นเนาะสลายเนาะ
แม่น
อืม
แต่ว่าก็ เฮามาแต่พุ่นและเช้านี่
เออ
ตะกี้ว่าสิบ่ได้มาทางนี้แล้วว่าอัน พากัน อ่า พอดีว่าพากัน มาทางสวรรค์ก็เลยมาแวะเอาเงินให้เจ้าเลย
โน่สีมืดตึมๆอยู่ได้แม่ว่าจักตกทางใดเด้เนาะว่านั่นนี่ฉันจะพาตกได้เด้อว่ะขอน้ำมื้อนี้ว่ะก็เลยบ่ได้ตกอะไร
อื ม อืม ยันยาก
ข้างหน้านี่สิก็เป็นห้องบ่หรือว่าวันว่ามุงแล้วก็ป้าไว้เลยแม่
จังว่าคันว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยต่อ เติมอีกกะเดี๋ยวก็เป็นห้องนอนนั่นแหละแม่ก็
อ๋อถ้าว่าบ่มีก็ก่อเป็นกระเถิบป้าไว้เนาะ
โดย กับจักยังเฮินโคอีกยังบ่ได้ <laughs> หลายแนวอยู่ดอก
อืม
ยังเฮินโคก็จักสิอันเฮ็ดได้หลายเนาะจักสิเอาออกทางนี้บ่ทางใดคัน ทางเบิ่งนั่นแหละคันมีเพิ่นผู้ช่วยมา
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยมาคันเพิ่นช่วยส่ำนี้แล้วก็ เอาส่ำนี้ก็
อืม
ดังไปนี่แหละ
อืม
เออ
เออแต่ดังทั้งหน้าก็ได้ มีจะอยู่สองคนกับบ่ได้มีมีบ่มีหลายปานใดมีแต่สองพ่อแม่
นั่นแหละ ก็มีแต่
สองแม่ลูกอยู่ส่ำนี้ก็โอเคก็ได้อยู่
โดย ดังไปนี่แหละโดย
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเบิดทางหน้าเบิดรวมทั้งสิหลายหลายพันเลยเนาะหลายร้อยดอลลาร์เลยเนาะแม่เนาะ
โดยก็สิหลายอยู่ดอกเพิ่นก็ทางในทางนอกนี่ก็หลายเติบอยู่ดอก
อืม
ทางแม่แก้วเขา
เบิดอยู่ดอกประมาณพันสองพันเหรียญเนาะคิดว่า
โดยคือว่าประมาณ
ประมาณสองพันเหรียญเพื่อแล้วทางหน้ากับที่เพิ่นเฮ็ดตอนนี้เด้
เออ
คันเปรียบเทียบใส่ค่าสร้างคือเดี๋ยวนี้
โดยค่าสร้างมันก็ยังแพงเนาะ
อิหยังก็แพงเดี๋ยวนี้ค่าสร้างค่าเครื่องก็แพงแม่น
เครื่องก็แพง ค่าสร้างก็แพง
มันสิบ่คือแตะกี้
เออแม่น
ค่าสร้างก็แพงค่าแรงก็สูงเนาะ
คือแตะกี้แตะกี้นี่ราคายังพอสู้ได้อิหยังกับเดี๋ยวนี้โอ้
ค่าสร้างแพงค่าอันแห้งขึ้นแหละจักสิว่าแนวใดเนาะ
อื ม
ได้เฮ็ดยามอันเฮินตอนนี้ก็ว่าบุญอยู่ดอกแม่ก็ว่า
แม่นตอนแรกก็คิดว่าสิบ่ได้ส่ำนี้เนาะแม่เนาะ
โอ้ยคิดว่าสิบ่ได้ส่ำนี้แหละ
อืม
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบุญบุญหลายเติบเนาะแม่เนาะ
แม่ก็ โดย บุญหลายสาธุบุญคุณเพิ่นช่วยแม่มากก็สาธุขอบอกขอบใจนำเพิ่นหลายๆท่านผู้ใหญ่ทุกท่านก็ แม่ก็คิดว่าสิตูมผักกระตาดตลอดไปนี่แหละ
<laughs> ว่าสิ
ตูมผัก
คิดว่าสิเนาะ ว่าเพิ่นให้ตายไปกับตาดแล้วเนาะแม่พร
โดย โดยคิดว่าในนั้นแหละแม่ก็สิคิด
อืม
หยังเงินก็คิดบ่เข้าบ่ออกเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นอัน ว่าพิมพ์เจ้าไปเฮ็ดเวกก็ได้เดือนละล้าน
อืม
เดือนละล้านกี่ซื้อพี่ช้างผ้าอ้อมแม่ก็หมดแล้ว
แม่น อืม
<laughs> ทางอัน กินอยู่อีเด้เนาะน้ำไผ่อีเด้
อืมแม่น
ใส่น้ำมูกก็ได้
อื
เสียน้ำมูกไผ่นี่ก็ยังบ่ได้เป็นของตัวเองได้ลูกเอ้ย
มแม่นแม่น ยังบ่ได้บ่
ยังได้ยังใช้ของเตอเขาอยู่ได้
อืม
นั่นเลยจะเอ็ดยุ่งยะอยู่นี่นะสิใช้เสพหลายบ่อนก็เกรงใจเพิ่น
อืม
แล้วก็เลยอัน เสพเอาน้อยๆเอานี่พอได้ใช้
บ่ได้ขอทางแม่แก้วเพิ่นว่าอยากเพิ่นอยากช่วยเหลือเขาเฮือนเขาไฟให้
เพิ่นก็เสซอยหลายแนวแหละแม่ก็เกรงใจเพิ่น
อื
<laughs> บ่กล้าขอ
ม อืม
คันว่าทางผู้ใหญ่ใจดีทางอื่นช่วยมากก็สาธุบุญคุณแม่ว่า
อืมโดย
เออ มันก็ว่าบ่หลายก็หลายอยู่ได้นำอันไพ่นี่ก็
เท่าใด
ก็เตอร์น้อยก็สองล้านปลายก็ทั้งซื้อชายทั้งซื้ออันเครื่องเองนี่แหละ
อื ม อืม
สายเครื่องในเสือแม่ได้ซื้อแล้วยังแต่กงเตอร์
อืม
กงเตอร์ใหญ่ก็สามล้าน
อืม
อืม แล้วก็ใช้น้ำเขาไปก่อนสิน้ำเขาเป็นเดินไป
โดย อืม
เพื่อนพี่น้องเพื่อนใกล้นี่แหละ
อืม ก็ยังดีเนาะได้หลายอย่างเติบอยู่อันนี้แพมเพิร์สเพิ่นมาให้บ่นี่
โดย โดยทางผู้ใหญ่ทางเบาจิต
อืมเห็นอยู่เพิ่นมามอบ
กับเบาแสน โดย
เห็นเพิ่นมามอบอยู่
โดยเพิ่นช่วยมา
อืม
ก็มีแห้งแล้วแม่ก็คันชันก็บ่ได้รับเงินซื้ออีกแล้ว
ใส่ได้โดนเติบได้เนาะนี่เนาะ
เออสิได้วันสองเดือนประมาณนี้
อื ม
การพุทธบูชาเพิ่นช่วยมาตอนนั้นแม่ก็ซื้อ
อืม
แล้ว ซื้อหลายละแนวเนาะมันก็เลยหมด
แม่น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 
ทางเคิงทำทำแผลนี่แหละมันยังบ่แล้วบ่จบอยู่ตรงนี้ก็ดี
อื มต้องเฮ็ดตลอดเนาะ
ต้องเฮ็ดตลอดจนพุ่นแหละจนมันดีพุ่นละจะเหิงปลายจักมื้อใดบ่ฮู้แปแม่ก็
แม่แก้วเพิ่นโทรมาลิ้นน้ำลูกเพิ่นว่าโอ้แม่ซอยเพิ่นไปหลายเพิ่นว่าแม่พรนี่เพิ่นว่าซื้อๆโทรศัพท์โทรศัพท์เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะ
เดา โด โดยหลายอยู่
แม่พรก็สิไปหาเอ้ยพิมพ์ก่อนเด้อเว้ยเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดี
อืม
หลายแนวอยู่ดอกเพิ่นซอยนี่ก็หลายอีหลี ก็แม่ก็มีแห้งและได้เรียน
เช้าหลาย จะเพิ่งก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวสิให้สิอ่าให้เช้าหลายเนาะอันมาถ่ายรูปให้สกึมสิมอบเงินให้เพิ่นละกะ สิอ่าอยากได้ภาพกับแม่พรเนาะ
โดย
ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้ถ่ายทางนี้มีแต่ว่าถ่ายทางอันน่ะ เฮ็ดจังได๋เดี๋ยวสกึมพักก่อนไว้ก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวพักก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคเสากึมกะมอบเงินเนาะทางอ่าทานพุทธบูชาเพิ่นให้มาหาแสนกีบเดี๋ยวสกึมสิให้แม่พรเนาะให้พรเพิ่นเนาะอวยพรให้เพิ่นให้แม่
โดยแม่พรขอขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจน้ำทานพุทธบูชาอีกเด้อหลายๆครั้งที่เพิ่น เห็นแม่พรได้ช่วยเงินมาหลายๆเธอซอยแล้วแม่ขอ ขอบอกขอบใจดีอกดีใจน้ำเพิ่นขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยการงานราบรื่นได้สมมุ่งมั่นปรารถนาได้ทุกอย่าง ขอให้เจริญรุ่งเรือง สุขได้สม มุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างด้วยเถิดบ่ลืมบุญลืมคุณขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสาธุ
โดย โอเคเนาะสกึมมอบเงินให้แม่พรหาแสนกีบเดียว ทางท่านพุทธบูชาเพิ่นน้อยเฮาเป็นสะพานบุญก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะที่เพิ่นเบิ่งแยงอุปถัมภ์ค้ำชูครอบครัวสาวพิมพ์ตลอดมาเนาะ
โดย
ตั้งแต่แรกๆที่เฮาเข้ามาถ่ายคลิปตั้งแต่บ่มีไผรู้จักเพิ่นพุ่นแหละ
โดย
เพิ่นก็เห็นความยุ่งยากเห็นความลำบากก็ช่วยเหลือเขามาตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ
โดย
จนฮอดมื้อนี้ก็หลายๆช่องจังได้เขามาเห็นเนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็เปิดทางเป็นสะพานบุญให้แก่คนอื่นว่าซั่นซะ สาวกึมก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆที่เพิ่นบ่ป้าบ่ถิ่มสาวกึมและครอบครัวสาวพิมพ์ ให้เฮาได้เป็นสะพานบุญเบิ่งแยงพวกเฮาอุปถัมภ์ค้ำชูเฮามาตลอดเนาะแม่พรเนาะ
โดยทั้งห้องน้ำ
โดย
ก็ได้ใช้น้ำเพิ่น
โดย
ดีใจชุดๆแม่ก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้สบายขึ้น
โดย
ขอขอบคุณขอบคุณน้ำเพิ่นอีกครั้งหลายๆเธอก็ดี
อืมโดย
ดีใจอยู่แล้วนะ
โดยเพราะว่า
ส่งจิตส่งใจหาเพิ่นอยู่
โดยข้าสิเว้าเท้าความมาเนาะเพิ่นก็ดีดีกว่าหมู่ได้สำหรับสาวกึ่มว่า
โดย โดยแม่น
พอตอนแรกๆที่เฮาเข้ามาถ่ายคลิปก็บ่มีไผรู้จัก
โดย
พอมาถ่ายแล้วก็เริ่มต้นจากการเฮ็ดห้องน้ำเนาะ
โดย
แล้วห้องน้ำก็บ่ได้พอดอกก็มีหลายๆภาคส่วนมาทาง
โดย
ช่องอื่นแน่มาซอยเฮ็ด ค่าสร้างเนาะเพราะว่าค่าสร้างมันแพงกันเฮาเฮานับเริ่มต้นจากคนอื่นนับ
โดย โดย
เพิ่นมาซอยเป็นนับหนึ่ง ซอยวางแผนให้ผู้นี้มาเฮ็ดอันนี้แล้วก็มีหลายๆภาคส่วนเข้ามาซอยเหลือกัน
โดย โดย เพิ่นเป็นผู้เริ่มต้นเนาะ
แม่นเป็นผู้เริ่มต้นเป็นผู้ก่อตั้งเริ่มต้น
โดย
เขาเอิ้นว่าสิ่งดีๆเนาะที่เพิ่นมอบให้เป็นสะพานบุญให้แก่จูเฮาหั้นนะ
โดย
ถ้าบ่มีเพิ่นเฮาก็อยู่บ่ได้ไปต่อบ่ได้คือว่าหั้นแหละ
โดย
เพิ่นก็ดีอีหลีทางที่เฮาก็บ่ได้เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเคยเว้าเคยแชทหาเพิ่นบ่เคยลมพี่น้องบ่เคยคุยกันโทรศัพท์ได้
ดีอีหลี โดย
บ่เคยโทรคุยกันจักเทื่อ แต่ก็มีโอกาสแต่แชทกันตลอดแต่เพิ่นก็ดีหลายที่วางใจเฮาเฮาได้เป็นสะพานบุญจนกระทั่งซุมื้อนี้ก็สร้างเฮือนน้องอ้อมอยู่กับเพิ่นก็มีส่วนร่วมเนาะ
โดย
ก็ขอบใจทางไอ้กรที่ซอยใส่หนีสะพิมพ์เนาะ บ่ว่าขึ้นมาก็บ่ได้ยังคือฮอดคือถึงเพิ่นคือเก่า
โดย โดย
ก็คือเพิ่นซอยเรือเสือใส่หนีสาวพรสาวพรว่าขอโทษพี่น้อง
พิมพ์
สาวพิมพ์แม่พร
โดย
บ่มื้อนั้นสาวพิมพ์จะถิ่มแม่เพิ่นว่าซะจะปะแม่ไว้ให้แม่อยู่ผู้เดียวไปทำงาน
โดย โดย
สาวกึมก็บอกเป็นไปบ่ได้เจ้าก็ต้องอ่าเบิ่งแม่เนาะเพิ่นก็เห็นความยุ่งยาก
โดย
ทางไอ้กรก็สมทบมาก็คือซอยใส่หนีเนาะ
โดย
ยี่สิบเอ็ดล้านกีบ
โดย
เฮาก็บ่เคยลืมบุญลืมคุณเพิ่นเนาะแม่พรเนาะ
โดยขอบคุณขอบคุณเพิ่นเสมอ
ก็คิดถึงเพิ่นเสมอ
คิดถึงเพิ่นเสมอบุญคุณนี้ลืมบ่ได้ลูก
แม่น แม่น
ขอขอบคุณขอบคุณน้ำมันสกึมที่เป็นสะพานบุญให้แม่พร
โดย
ก็คือการขอให้ราบรื่นร่ำรวย
โดย
สุขภาพแข็งแรงได้ทุกสิ่งทุกอย่างสมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อลูกเอ้ย
โดยสาธุขอบใจแม่พร
โดย
เดี๋ยวจะไปหาสะพิมพ์ก่อนเด้อ
โดย
โดยโดยอ่ะพักผ่อนซะ
โดยสบายดี
โดยสบายดีรบกวนแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นก็นั่งดนได้อยู่บ่คุมื้อนี้แม่
โดยบ่ได้ได้ประไดได้ลูก
อื
กัดนอนเมื่อกี้นี่ก็ลงมานี่แหละมัน
ม
มันฮ้อนมันอย่างแหละ
อืมโดย
ออกมายืดแข้งนี่แหละได้ได้ย่อนแล้วพอมีแห้ง
อืม
ถ้าเฮากดหลายก็เมยลูก
อืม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 
ก็ยืดยืดย่อนย่อนไปนี่แหละถ้าย่อนหลายก็เจ็บทั้งนี้ก็ขึ้นมานอนอยู่นี่
อืม เนาะลุกขึ้นลุกลงสิแล้วเนาะ
โดยคือลุกลงอยู่ในนี้แหละ
ก็ยังดีแล้วได้มองอยู่มองผักแบบเย็นสบายเนี่ยเนาะมันบ่อับบ่เอาเนาะ
โดย โดยได้ขายประตูประต่างเนาะมีแห้งแล้วแหละ
แม่นห่มเย็นเฮือนมันก็มีต้นไม้ได้พี่น้อง
โดย
มีกอไผ่ เฮ็ดให้อากาศก็ดีเนาะค่อนข้างว่าดีเพราะว่ามันลมมันถ่ายเทดีเฮือนแบบ
โดย
มีปล่องเอี่ยมเนาะพี่น้อง
โดยได้ขายของเอ็มได้ยิ่งอากาศ
ทุกมุมแม่น แม่นอก
เข้ามา
มันมีอากาศโล่งเนาะแม่นเนาะ
โดย
ห้องน้ำใส่คักอยู่บ่แม่พร
ยังบ่ทันใช้ก็แต่ว่ายัง เอาปูนหากก็ออกหมดแล้วล่ะจะแล้วหมดจังสิได้อนามัย
โอ้ยังทาปูนบ่
โดยจังสิได้อนามัยแล้วจังสิได้ต่อน้ำเข้าอีก
อ๋อ โดยโดยโดย
ยังหลายแนวอยู่ยังบ่ทันสำเร็จ
โดย
เพราะว่าน้ำยัง น้ำเฮิน
อื
เฮินยังบ่ทันสำเร็จบ่ทัน
ม โดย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  อืม เจ้าเบิ่งก้อนหน่อไม้ที่หลักของเฮา ก้อนหน่อไม้ของเรา ไปถึงไหนแล้ว ไม่ได้มาโดน มาจอบมาส่องหน่อไม้เรา ออกเยอะหรือเปล่า มาดูกันพี่น้องเอ๋ย อืม เสากึ่มก็ลืมเอาไม้กันสั่นมันนะพี่น้องเนาะมือกับสีสั่นๆหน่อยหนึ่ง อ่ะ กะมือสั่นๆก็ขอโทษขออภัยน้ำลายๆเด้อคะแนนมันบ่ มันบ่นิ่งบ่ยังกระได ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ดีอกดีใจนะแม่พรสาวพิมพ์หลาย ที่ว่าได้ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆฝากส่วนเขามาซอยเรือเนาะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเพิ่น อุปถัมภ์ค้ำจูเพิ่นเนาะ บ่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ป้าพี่น้อง หน่อไม้ออกแล้วมาขอหน่อยสะพิมพ์แล้วนี่ คักคักคัก อือฮึ
เห่าเนาะเอื้อยไปแจ้งเตือนไปดังนอนรับกับหมาเห่าเนาะ
อือฮึ
ดีอย่างนี้
อือฮึ หน่อไม้ขึ้นลายอีหลีเฮาบ่ได้มาสะทะเสาลาย เฮาบ่ได้มาลนเนาะ
เพราะว่า
หน่อไม้ขึ้นลายอีหลี
มันที่เขาถ้าดูหน่อไม้เด้ก็คือไม่เริ่มลายเลยเด้
อืม สบายดีสะพิมพ์สบายดีบ่
โดยสบายดีสบายดี
เฮ็ดหยังอยู่นี่น่ะ
เฮ็ดหัว
อ
เพราะว่าอัน
ืม
ย่านเขาเจ้าเงิงเขาในในืตีนตะนางนี่เนาะ
อ ม โดย
อ่าเพราะว่าดินทั้งเทิงน่ะแม่นว่า หมด
อื
หลายก่อแล้วที่หลักมาหลักอ่าเพิ่นสิลักเอาตะนางอันนี้เนาะ
ม อืม
แต่ว่าอันนี้เฮาก็บ่ย้านคนลักดอกเพราะว่ามันเก่าแล้วแต่ของเพิ่นนั้นยังใหม่อยู่
อืม
แต่ย้านแต่คนลอดเขาก็เลยอันเอาอันนี้มาเสริม
โดยโดย
เอา พอเพิ่นบ่ได้ลอดเขาได้
อืม เมื่อกี้นี่เขาไปหาแม่พ่อแล้วมอบเงินให้เพิ่นเลยเด้อ
โอ้โดย
โดยทั้งหาแสนกีบทั้ง ผู้ใหญ่ใจดีทั้งผู้แหละท่านพุทธบูชาผู้เก่าอะไรเพิ่นฝากมาซอยสะโพเสาเสา สะพิมพ์กับแม่พรเนาะเพราะว่าเพิ่นกะว่าแล้วเห็นหลายๆคนเขามาซอยอยู่เพิ่นก็เลยซอยมาหาแสนกีบกะ
โดย โดย
ขอบใจเพิ่นในเด้อสะพิมพ์เด้ออะ
โดย ขอขอบอกขอบใจนำ พ่อหรือแม่หรือเอื้อยหรืออ้ายเนาะนำ พุทธบูชาเนาะพี่พุทธบูชาที่ให้ความช่วยเหลือมาตลอดเนาะก็หลายครั้งหลายคราวแล้วที่ช่วยเหลือเนาะ
โดย
บ่ว่าจะเป็นเฮ็ดห้องน้ำให้แม่ ก็ซื้อผ้าอ้อมให้แม่ให้เงินมาช่วยเหลือในการซื้อผ้าอ้อมให้แม่เนาะ
โดย
พิมพ์ก็ขอขอบอกขอบใจนำ พี่พุทธบูชาก็ขอให้เพิ่นพบแต่ความสุขความเจริญ
โดย
พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ
โดย
ทั้งอันเป็นสายยางหรือว่าท่อน้ำแม่นก็เพิ่นก็ได้ช่วยมาหลายอย่างอยู่
โดย
ก็ขอให้เพิ่นก็มีอายุมั่นขวัญยืนพบเจอแต่สิ่งดีๆประสบผลสำเร็จในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างสุขทางใจและสุขทางกายเลย
โดย โดย
สาธุ
โดย
ถูกเนาะ
เลย
บ่ได้บ่ได้ไปตลาดตะเล่บ่มื้อนี้
อัน บ่บ่ได้ไปเพราะว่าอันสร้างเพิ่นมา ยกเสาทางหน้าเดะ
อืม
ก็ได้หา
อยู่น้ำเพิ่นบ่
โดย
อืม
ก็ได้ยกช่วยเพิ่นเล็กๆน้อยๆแบบว่า
อืม
ใบคูณใบยอหรือว่าอุปกรณ์หยังที่แบบตาม ฮีตของประเพณีเราเนาะก็คือยกเสาก็คือ
อืมแม่นแม่นแม่น
หาอุปกรณ์ช่วยเพิ่น
ช่วงในช่อง YouTube กับบริเพเข้ามาบ่สาวพิมพ์
ก็บ่บ่ได้เข้าหลาย
บ่เห็นบ่
หลายอาทิตย์แล้วใดก็
คอยสังเกตคอยก็บ่เห็นแพ้เข้ามาก็คิดฮอดจะอยู่ว่าสิแวะมาหาอยู่มื้อน่ะก็คาเวียกก็เลยบ่ได้แวะ
โดย โดย
แม่น
ก็ ก็ว่าบ่เห็นอ่านเพิ่นก็คือสิไปถ่ายช่วยคนอื่นๆนำหั้นแหละ
แม่นแม่นแม่น แม่น
โดย
ส่วนนี้ก็พุ่นแหละสาวแดงน้อยพุ่นแหละกำลังฮิต
โดย
โอเคเฮาก็สิได้กลับไปก็สิสิได้ลากลับก็เด้อสาวพิมพ์เด้อ
โดย
ก็ขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนที่ติดตามแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูเบิ่งแยงเข้ามาตลอดเนาะสาวพิมพ์เนาะ
โดย
และคลิปนี้สาวกึมก็สิได้ขอลากลับไปก่อนและสาวพิมพ์กับสาวพิมพ์ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลย ลาพ่อแม่พี่น้องตรงนี้เลยนะสาวพิมพ์เนาะโดยสบายดีเด้อ
โดย โดยสบายดี
โดยโอเคพี่น้อง สาวกึมก็มาหาเพิ่นเนาะแต่ว่าเงินก็มอบให้แม่พรเลยแหละ ก็ขอบใจทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกภาคส่วนเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปเฮาแต่ต้นจนจบฝากเป็นกำลังแรงใจสาวกึมแน่พี่น้องเอ้ยเผื่อจะเบิด เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อจะ ให้สาวกึมมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อเนาะ กะสาวกึมเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อบางเทื่อเว้าคำใดที่ออกไปที่บ่บ่ถูกใจ เอฟ ซี เนาะ ที่เว้าไปบางครั้งก็ใส่คำเว้าไวเกินไป หรือบางครั้งก็ใส่คำเว้าที่แห้งเกินไปเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย ก็ขอบใจและสาวกึมก็สิพยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเองเด้อ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่สาวกึมก็สิได้จบคลิปไป ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเอ้ย